สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์ Love Reading วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคมค่ะ มีคำถามนิดนึงค่ะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรายังกล้ากล้ากลัวกลัว เรายังไม่กล้าก้าวข้ามกำแพง เพื่อไปติดต่อสื่อสาร เพื่อไปพูดคุยกับคนที่เราคิดถึงอยู่เป็นพิเศษไหมคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่ามันยังแอบมีหนึ่งพันธะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความกังวลความเสียหน้าใดๆค้างอยู่อะค่ะ อยากจะบอกจริงๆว่าอาทิตย์นี้มันแอบเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่เราจะยอมให้เรารับทราบว่าเฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันต้องได้คุย ฉันต้องได้ติดต่อกับคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันนึกถึงเขาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะ นั่นเป็นสิ่งที่เข้ามาในพลังงานอาทิตย์นี้ได้ค่ะ แต่ว่าในหน้าไพ่จะเป็นอย่างไร มีอะไรที่เขาอยากบอกเสริมไหม ป่านฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ Love Reading ค่ะ วันที่ สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของปลายปีพลังงานเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดปีใหม่กันด้วย Aries Season และคืนพระจันทร์เดือนมืดในราศีเมษเหมือนกันค่ะ New Moon in Aries ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ซึ่ง ทุกอย่างจะมาพร้อมกันในวันนั้น แล้วก็หวังว่าจะเป็นพลังงานใหม่ที่มันสดใสขึ้นสำหรับผู้ชมจริงๆค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ย ในช่วงอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์ที่ผ่านมา เราดูสับสนเป็นพิเศษ หรือเราดูนิ่งเฉยเฉยชากับชีวิตเป็นพิเศษ ก็เป็นไปได้เพราะเป็นช่วงปลายปีของพลังงานค่ะ แล้วถ้าสนใจในเชิงของการดูซิว่าเฮ้ยเราสามารถจัดการกับพลังงานเราในมุมไหนได้บ้าง คลิป All You Need to Know ที่อัดสำหรับอาทิตย์เนี้ยเหมาะสมมากๆค่ะ เนื่องจากว่าเขาค่อนข้างแนะนำอย่างชัดเจนเลยว่าเราทำอะไรต่อไปดี หรือมันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวเราเองในอาทิตย์นี้ และภายในปีหน้าของพลังงานเนาะ Six of Swords กลับหัว Queen of Pentacles กลับหัว หลายๆผู้ชมรู้สึกว่าเราไม่พร้อม เราไม่เพียงพอสำหรับการมีความรักในชีวิตเราไหมอ่ะ เออ Page of Pentacles กลับหัวค่ะ อืม ความสำคัญคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังไม่อยากให้ความรักเข้ามาในชีวิตของฉันตอนนี้เลย เพราะฉันยังมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรที่ฉันยังต้องจัดการอยู่ The Hermit กลับหัว อืม แต่ว่า ค่อนข้างได้สารในเชิงอยากให้เรา ทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันน่ะ แบบบางครั้งเราคิดว่าเราอาจจะต้องวิ่งหนึ่งลู่ให้มันเสร็จก่อน แล้วเราค่อยมาวิ่งอีกลู่ที่เป็นเหมือนแบบฉากใหม่ของชีวิตเราไหม ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่ามีโอกาส ให้เวลากับสังคม ให้เวลากับคนอื่น ให้เวลาเพิ่มเติมกับการดูแลด้านอื่นๆที่นอกเหนือจากความมั่นคงการเงินการงานของตัวเราเองได้ ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ Four of Swords กลับหัวและ เป็นสองใบสุดท้ายเนาะได้แถมลงมา The Magician แล้วก็ Five of Pentacles กลับหัว อืม แบบที่บอกป่านเห็นแต่แรกแล้วว่าอาทิตย์นี้มันมีบล็อกผู้ชม มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา ยังไม่กล้าจะเอื้อมมือไปหาอีกหนึ่งอย่างที่เราอาจจะยังต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารกับคนที่เรานึกถึงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดใจให้เราได้แอบกรี๊ดได้แอบชอบใครบางคน หรือการที่จะยอมให้ตัวเราเองมีความโรแมนติก มีความกุ๊กกิ๊กสดใสเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น มันมีจุดหมุนอยู่ที่ว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่เพียงพอ ฉันยังไม่ได้เป็นคนนั้นที่ฉันคิดว่าถ้าเป็นแล้วคนอื่นน่าจะเข้ามาชอบฉันได้มากกว่านี้ เพราะมันมีลักษณะนิสัยที่เปลี่ยนไป เพราะมันมีบุคลิกภาพหรือการดูแลตัวเองที่มันแตกต่างไปเออ หรือไม่ว่าฉันยังไม่ได้เป็นคนนั้นที่มีการเงินการงานที่มันมั่นคงอย่างที่ฉันคิดว่าฉันควรจะมีก่อน แล้วฉันถึงจะพร้อมให้โอกาสในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของความรู้สึก แล้วหลายๆผู้ชมเลยยังไม่ได้เดินทางออกไปจากจากกรอบหรือขอบเขตที่เราตั้งเอาไว้ให้กับตัวเราเองไหม อาทิตย์นี้ The Hermit กลับหัวกับ Four of Swords เป็นสองใบที่ตรงกันข้ามกับคู่แรกนี้มากๆค่ะ นั่นคือ เฮ้ย คิดอยากทำอะไร แต่ลังตัวเองอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เก็บตัวเองเกินไปไหม เอาตัวเองออกมาสู่สังคม เอาตัวเองออกมาสู่ความคิดและการกระทำที่เรารู้สึกว่า ลึกๆเราก็อยากทำนะ แต่เราไม่ได้ทำนิดนึงได้เช่นเดียวกันค่ะ Four of Swords บอกชัดมากว่าภายในหนึ่งอาทิตย์เนี้ย <laughs> อาทิตย์นี้เลยอะค่ะ ถ้าทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับในเชิงของความรู้สึกความชอบความสนใจของตัวเราเองได้ก็ดี ซึ่งมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะกับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นในเชิงของความชอบส่วนตัวเล็กๆน้อยๆที่ที่เราก็ยังเหมือนแบบทดมันเอาไว้ก่อน ฉันขอไปทำเรื่องอื่นก่อน แล้วฉันค่อยกลับมาทำตามความชอบส่วนตัวของฉันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะเป็นกิจกรรม อาจจะเป็นการพักผ่อน หรือว่าอาจจะเป็นการสังสรรค์จริงๆก็ได้ เพราะว่ามันติด The Hermit กลับหัวค่อนข้างแรง มันติดพลังงานของการฉันกลับเข้ามาอยู่ใกล้ตัวฉัน ฉันกลับเข้ามาดูแลตัวฉัน แล้วฉันละเลยพื้นที่ของคนรอบข้างตัวฉันเอง ละเลยเรื่องราวอื่นๆที่ ฉันเคยสนใจนิดนึง อืม สำหรับใครบางคนมันแอบติดขึ้นมาแบบนี้หน่อยนึงว่าเราออกไปแล้วเราเจอแต่พื้นที่ที่มีแต่พลังงานลบเยอะ อย่างเช่นสังคมในที่ทำงานไม่ดี หรือกลุ่มเพื่อนที่เคยคบอยู่ช่วงนี้มันดูกระอักกระอ่วนกัน หรือว่าคนรอบตัวเราเริ่มเริ่มส่งแต่เหมือนแบบสิ่งที่ไม่ดีต่อใจมาให้กับเราได้รับทราบ เราเลยถอยกลับเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเราเองเยอะ อยู่กับตัวเราเองเยอะ หรือมันได้แม้กระทั่งประสบการณ์ความรักเก่าๆของเรา มันไม่ดีต่อใจเราเลย แล้วเราเลยไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับประสบการณ์ความรักในณขณะนี้ แล้วมันเลยกลายเป็นว่าเราไปยึดติดว่า เออ งั้นฉันไปทำงาน ฉันไปสร้างความปลอดภัย ความมั่นคงของตัวเองก่อน แล้วค่อยกลับมาหมุนเรื่องของความรักในอนาคตข้างหน้า ก็ได้ อืม แต่มันกลายเป็นว่า Five of Pentacles กลับหัวขึ้นแรงมากค่ะ สิ่งที่มันแอบเกิดขึ้นได้ ลึกๆ โดยที่เราไม่รู้ นั่นคือเรื่องราวของการที่ในใจจริงๆแล้วเราแอบเหงา ลึกๆข้างในนิดนึง เรายังแอบมีความรู้สึกว่าทำไมฉันยังอยู่กับตัวฉันเองคนเดียว ทำไมฉันยังต้องทำอะไรอยู่กับแค่ฉันเองคนเดียว ซึ่งความเหงาเนี้ยมันมันเกิดขึ้นเพราะว่า ในสารวันเนี้ย มันมีอารมณ์ของการเลือกที่จะตัดสังคม เลือกที่จะตัดโลกภายนอกออก แต่ในการเป็นคนของเราอะค่ะ มันอาจจะยังต้องการสังคมโลกภายนอกอย่างอย่างที่เราไม่คิดหรอกว่าเฮ้ยเราต้องการหรืออีโก้เรา เหมือนแบบล่นถอยกลับเข้ามาใน safe zone อะเออแต่ว่าจิตวิญญาณของเรายังต้องการการเชื่อมต่อกับสิ่งอื่นๆอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ชมบางคนมันคืออารมณ์ของการที่มีคนพยายามจะเหมือนแบบบุกตะลุยเข้ามาในกำแพงของเราเนี่ยแหละ แต่เราเหมือนแบบไม่ให้โอกาสเขาอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Page of Pentacle ค่ะ มีคนสนใจเราอยู่ แล้วเขาอยากจะทำความรู้จักเริ่มสร้างพื้นฐานของความมั่นคงกับเราในระดับหนึ่ง มันอาจจะเข้ามาในรูปแบบของการงาน หรือรูปแบบของคนที่สนใจเรื่องราวที่มันคล้ายคลึงกัน แล้วคุยกันในหัวข้อเหล่านั้นอย่างถูกคอมากๆ แต่เราเหมือนแบบ friend zone เขาอะเราเหมือนแบบเฮ้ยงานก็คืองานสิ เฮ้ย ให้โอกาสคุยได้แค่นี้ก็คุยได้แค่นี้สิ แต่ลองสังเกตตัวเองดูพอเราสร้างกำแพงขึ้นมาให้กับคนคนนี้ในระดับหนึ่งอะเราอาจจะรู้สึกได้ว่าในความรู้สึกของเราเนาะในจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งในอีโก้มันอาจจะแอบร่าเริงขึ้นมาที่ได้คุยกับคนคนนี้ อาจจะแอบมีความคิดมีความหวังความฝันเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ขึ้นมา แต่เรามักจะเป็นคนที่บอกกับตัวเราเองว่าไม่ได้ไม่ได้ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน เราต้องไม่มีความฝันความหวังที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันกำลังจะสดใส หรือเรากลัวว่าถ้าเราสดใส หรือเหมือนแบบตาสว่างขึ้นมากับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับคนคนเนี้ยที่เขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วอ่ะ เราจะผิดหวังหรือเราจะไปเสียใจในอนาคตข้างหน้า เปิดโอกาสให้ตัวเองนิดนึงค่ะ คือป่านยังเชื่อในมุมที่หลายๆผู้ชมคิดว่าอะไรมันเป็นอยู่ในณปัจจุบันเนี้ย มันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นก่อนเหมือนกัน นั่นคือถ้าเขาเข้ามาคุยงานก็คุยงานกับเขาก่อน แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องปิดกั้นไม่ให้เขาได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือความรู้สึกที่มันกุ๊กกิ๊กของเรา ถ้าเราอยากจะหยอด <laughs> เราก็หยอดได้อะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าสุดท้ายที่สุดอะ Five of Pentacles ขึ้นคู่กับ Magician เป็นสองใบสุดท้ายที่ลงมาคู่กันเนาะ การเป็น Magician ของเราคือคนที่มีความสามารถในการเรียกและดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเราได้หมดเลยนะ แต่เราอาจจะตั้ง mindset ความคิดของตัวเราเองไปเป็นว่า เฮ้ย ไม่ได้ ช่วงนี้ฉันต้องอยู่กับงาน ฉันต้องอยู่กับความเป็นจริงเป็นจังของชีวิต แล้วมันเลยทำให้เรื่องราวของความรักมันไม่สามารถวิ่งเข้ามาหาเราได้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราตั้งให้กับตัวเราเอง อยู่กับความรักได้นิดนึง เปิดใจให้กับเรื่องราวที่มันสดใสขึ้นนิดนึง ป่านก็เชื่อว่าเราจะเห็นความเป็นไปได้ของความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือกับคนที่เราให้ความสำคัญอยู่ได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ มันมีมุมของการที่เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำตัวไม่คิดอะไรกับเขา แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนแบบหินคุยกับหินนะคะ <laughs> เขาพยายามจะหยอดอะไรมา เราก็ปฏิเสธว่ามันคือการหยอด แล้วเราก็เลยยิ่งไม่ทำอะไรที่มันเหมือนแบบกุ๊กกิ๊กใส่เขาอะไรสไตล์เนี้ย อืม การ การอยู่นิ่งๆแบบนี้มันก็เลยทำให้ได้ผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างนิ่งๆกับความสัมพันธ์นี้ในระดับหนึ่งค่ะ มันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่างั้นฉันต้องเปลี่ยนแปลงก่อน งั้นฉันต้องดีกว่านี้ก่อน ฉันถึงจะวนกลับมาหาความสัมพันธ์ได้ เข้าไปกันใหญ่เลยค่ะ เนื่องจากว่า <laughs> เรา เราคิดว่าเฮ้ย เพราะความขาด เพราะความไม่พร้อมของตัวเราอ่ะ มันเลยทำให้เรามีความรักไม่ได้ ทั้งๆแบบที่บอกตั้งแต่แรกเลย ตอนนี้การงาน ความรัก มัน มันวิ่งไปพร้อมกันได้จริงๆ แบบทีละก้าว ทีละก้าว เนาะ ในสไตล์นี้ได้เลยค่ะ The Rose Oracle ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวกลับมาดูหลังสำรับให้ อยู่ๆเขาก็เตือนแล้วว่าลืมดูหลังสำรับ อืม The Grandmothers remember your roots perspective trust the waving ความน่ารักคือป่านรู้สึกว่าแพทเทิร์นในชีวิตเราที่ผ่านมาในหลายๆเรื่องราวอะค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราพยายามใช้ชีวิตอย่างแข็งแกร่งในในทุกๆวันนี้อยู่ อย่างเช่นเราเห็นครอบครัวของเราในในเชิงใบนี้มันจะเป็นสายพลังงานผู้หญิงเนาะ อย่างเช่นคุณย่าคุณยาย คุณแม่ คุณป้า อะไรก็ตามทีที่ที่เขาปฏิบัติมาในชีวิตเขา แล้วมันหนึ่งมันอาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้ก็จริง แต่สองมันอาจจะสร้างความกลัวให้กับตัวเราเองได้ว่าเราจะแข็งแกร่งได้เท่ากับเขาไหม เราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ได้เท่ากับความสัมพันธ์ของเขาไหม หรือในอีกมุมหนึ่งมันคือมันเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า หรือว่าเราจะต้องเผชิญกับเรื่องราวแบบเขาเหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นในมุมที่เขาเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่า หรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ แล้วเราเราสร้างความกลัวลึกๆให้กับตัวเราเอง แต่ว่าใบนี้อะค่ะ เป็นใบที่อยากจะให้ทราบว่า เฮ้ย ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวตนที่แท้จริงของเราที่เราเป็นได้ The Magician เนาะ นั่นคืออาจจะเป็นศัพท์ลึกนิดนึง พูดถึง higher self ค่ะ ตัวตนแท้ๆของเรา คนที่เราแอบเห็นเขาอยู่ในหัว ว่าเขามีลักษณะที่งดงามขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นความสวยความหล่อ หรือว่าบุคลิกภาพ หรือว่าชีวิตที่ที่มันดีขนาดไหน เชื่อไหมว่าเราในณปัจจุบันนี้ชั้นสามมิตินี้ก็เป็นคนคนนั้นได้ แต่ว่าเป็นคำว่าให้เชื่อในกระบวนการเนาะ trust the process ในตรงนี้ นั่นคือเรากำลังจะต้องค่อยๆก้าวเดินไปให้ถึงเขาคนนั้นด้วยการปฏิบัติของความคิดและการกระทำในปัจจุบันของเรา แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราอาจจะหยิบบาง aspect บางแง่มุมของ higher self มาใช้อย่างเช่น ฉันจะเอางานให้มันดีก่อน ฉันจะเอาบุคลิกภาพของฉันให้ดีก่อน แต่ในเชิงปฏิบัติจริงๆของพลังงานตรงนี้อะค่ะ มันเหมือนมันต้องวิ่งไปพร้อมๆกันนะถ้าหากว่าเราไม่ทำเรื่องงานพร้อมกับการพัฒนาตัวเอง พร้อมกับการมีความรักในชีวิตเรา มันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันเดินได้ช้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวดูหลังสำรับกันนิดนึงค่ะ Page of Wands ค่ะ อืม ประเด็นมันคือแบบนี้ ป่านรู้สึกว่าความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงกับคนรอบข้าง หรือในเชิงของคนที่เราให้ความสำคัญแบบจะเป็นแฟน เราได้ในอนาคตข้างหน้า มันเป็นคำว่า budding อยู่ มันกำลังจะออกดอกออกผล เติบโตเป็นต้นไม้ ผลไม้ <laughs> ได้ในอนาคตข้างหน้า แต่ว่าเราเหมือนหยุดรดน้ำพรวนดินมันซะเฉยๆ เพราะหนึ่งเรากลัวว่ามันจะออกดอกมาเป็นดอกไม้ที่เราไม่ชอบ หรือผลไม้ที่เราไม่อยากกิน แต่เรายังไม่รู้เลยอะว่ามันจะเป็นไปถึงจุดนั้นได้จริงๆไหมเนาะผู้ชม ถ้าหากว่าเราไม่ยอมให้โอกาสตัวเราเองในการรดน้ำพรวนดินหรือให้ให้เวลากับเรื่องราวของการพูดคุยกับการให้เวลากับเขาคนนี้ของเราหน่อยนึงค่ะ Page of Wands กับ Page of Pentacles เป็นสิ่งที่สดใสมากนั่นคืออ่ะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเมื่อกี้กล้องแอบร้อนจนดับไปค่ะ แต่น่าจะกำลังพูดถึงอยู่ว่าทั้งหลังสำรับและพลังงานที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ของผู้ชมได้ Page of Pentacles และ Page of Wands เนาะสองพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างน่ารักในเชิงของการที่ หนึ่ง มีคนที่สนใจเราอยากจะเข้ามาทำความรู้จักเราอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนความสนใจซึ่งกันและกันความชอบซึ่งกันและกันกับเราจริงๆค่ะ แต่เพียงแค่ว่ามันอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นน่ะ บางครั้งเขาก็อาจจะยังกระอักกระอ่วนไม่รู้จะเลือกคำพูดแบบไหนหรือดูทำตัวให้นิ่งที่สุดให้ดูไม่สนใจเราที่สุดเพื่อเป็นการไม่ทำให้เขาเสียหน้าก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน และในการกระทำของเขาที่มันค่อนข้างดูแข็งแล้วมันดูเหมือนตีโจทย์ไม่แตกว่าเฮ้ยเขาจะเข้ามาเป็นเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือเป็นคนรู้จักเฉยๆไม่นะของเรา ก็ทำให้เราไม่ส่งพลังงานที่สดใสออกไปให้กับเขาได้เห็นเช่นเดียวกันไหมนะ มันเลยเป็น The Grandmother จริงๆค่ะ นั่นคือ trust in the process นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปัจจุบันนี้เป็นคนรู้จักกันก็อ่ะ เป็นคนรู้จักกัน แต่อย่าลืมแสดงออกถึงตัวตน แสดงออกถึงพลังงานของ The Hermit กลับหัวให้กับเขาได้เห็นบ้าง ในมุมที่เราน่ารักได้นะ เรามีแง่มุมความคิดที่นอกเหนือจากเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ได้นะตัวตนของเราตรงนี้เนี่ยแหละ เราเป็น Magician ค่ะ เราเป็นคนที่มีทุกๆอย่างพร้อมที่จะเรียกและดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราเข้ามาแล้วจริงๆผู้ชม แต่เพียงแค่ว่าเราต้องส่งพลังงานเหล่านั้นออกไปด้วย สิ่งต่างๆถึงจะกลับเข้ามาคืนสู่พลังงานของเราเนาะ Romance Angel ได้สองใบค่ะ Give your relationship a chance กับ Pay attention to the red flags Work on your partnership กับ The Sign are cautioning you สองใบนี้พอได้ออกมาแล้วมันตีออกมาเป็นสองกลุ่มผู้ชมนิดนึงนะ เอออาจจะมีคนที่เจอกับคนที่ไม่ดีต่อใจเราจริงๆ แล้วเซนส์ส่วนตัวของเรารู้สึกว่าแบบ เอ้ย เราควรจะหยุดความสัมพันธ์นั้นเอาไว้แค่ตรงนั้นจริงๆได้เหมือนกันค่ะ แต่เพียงแค่ว่ามันมีอารมณ์ของการที่บางครั้งพอเราเจอคนที่ไม่ดีต่อใจเราอะแล้วมันทำให้เราก็แอบคิดไปเลยว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเข้ามาหรือคนอื่นๆที่รายล้อมตัวเราเองอยู่อะก็อาจจะไม่ดีต่อใจกับเราเช่นเดียวกัน อยากจะให้เลือกเป็นคนต่อคนนะคะ <laughs> ค่อยๆดูว่าอ่ะคนนี้มันได้ผลลัพธ์จากความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดผลลัพธ์แบบอื่นกับคนอื่นไม่ได้ในในสไตล์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็สำหรับอีกกลุ่มผู้ชมหนึ่งคือ give your relationship a chance เลยค่ะ ทุกอย่างมันคือต้นไม้ที่กำลังจะรอออกดอกออกผลอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ความสำคัญของผู้ชมของป่านและว่าเราพร้อมที่จะรดน้ำพรวนดินหรือให้เวลาให้โอกาส ให้บทสนทนามันยิงยาวต่อไปได้ เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดีๆในอนาคตข้างหน้าได้อีกไหมเช่นเดียวกันค่ะ ป่านเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ ก็ขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีค่ะ เนื่องจากว่า ป่านเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันถึงปีที่ทุกอย่างมันควรจะเดินไปพร้อมด้วยกันปีนี้ของป่านคือปีใหม่ของพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในอาทิตย์หน้าเนาะถ้าหากว่าเราเลือกทั้งงานเลือกทั้งการพัฒนาตัวเองเลือกทั้งความสัมพันธ์หรือมุมอื่นๆของชีวิตเราให้มันหมุนไปพร้อมๆกันได้สดใสอย่างแน่นอนค่ะปีหน้าจะเป็นปีที่พลังงานทำให้เราได้ขึ้นมาเป็นตัวตนที่เราอยากเป็นมากขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่เราอยากอยู่มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแล้วเอาไว้เจอกันอีกในคลิปอื่นๆนะคะถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้มีสารที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้เหมือนเดิมเลยฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในไลฟ์ในคืนพระจันทร์เดือนมืดและคืนพระจันทร์เต็มดวงอื่นๆค่ะรวมไปถึงฝากคลิปอื่นๆของป่านไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มการพัฒนาตัวเอง Soul Growth ใดๆมันเป็นพื้นฐานของการสร้างตัวตนเพื่อให้เราก้าวเข้าไปเจอกับเรื่องราวอื่นๆได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆค่ะแล้วก็ฝากสื่ออื่นๆของป่านค่ะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ส่วนตัว It's Sasita ไอ จี ร้านค้า House of the Suns เพจ Facebook หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม ใครสนใจให้ป่านอ่านพลังงานส่วนตัวให้ดูข้อมูลทุกๆอย่างได้ในกล่องข้อมูลข้างล่าง description box ค่ะแล้วเอาไว้เจอกันไม่ว่าจะเป็นในสื่อใดสื่อหนึ่งนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ